สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบริการสวิตนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับวันนี้มาเจอกับนาฬิกาสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เช่นกันนะครับคือแบรนด์ Technote นะครับซึ่งตอนหลังอาจจะไม่ใช่นาฬิกาที่ผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์ร้อยเปอร์แล้วก็จริงนะครับอาจจะมี assemble ที่ไปประเทศจีนบ้างนะครับแต่วานาฬิกาแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เช่นกันนะครับกับนาฬิกา Technote ระบบออโตเมติกนะครับที่หน้าบัตรเป็น2ทูโทนนะครับสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ตรงกลางจะไล่เฉดสีอ่อนนะครับที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล่างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับเรามาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้แบบทุกขั้นตอนกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ช่างได้รับนาฬิกาจากลูกค้ามาก็คือต้องเช็คเวลาเบื้องต้นก่อนนะครับว่านาฬิกามีกําลังอยู่เท่าไหร่นะครับเรทอยู่เท่าไหร่แล้วก็บิดเออร์เรอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้อาการเบื้องต้นนะครับบิดเออร์เรอร์อยู่ที่ 2.5นะครับเรทเดินช้าไป134วินาทีนะครับก็คือว่าต่ำกว่ามาตรฐานแบบเยอะมากเลยนะครับคือเครื่องไม่มีกำลังนะครับแอมิจูดก็อยู่ที่127นะครับ ตือมาวิ่งไม่นิ่งนะครับคือการเบื้องต้นเครื่องไม่มีแรงนะครับเครื่องไม่มีกําลังช่างเลยต้องทําการถอดกระปุกรานออกมาลา้างแล้วก็วนลานใหม่นะครับเพื่อเพิ่มแรงบีบอัดของระบบลานนะครับเพราะว่าเมื่อใิกาใช้ไปนานๆนะครับอาการลานล้าจะเกิดนะครับแล้วก็เรือนี้ทิ้งไว้ไม่ได้สวินนานนะครับทาให้บางจุดนั้นมีคราบสนิมที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเช่น จุดแป้นทับจักรที่เป็นจุดของคอไก่นะครับจะมีส่วนที่สนิมเข้าไปอุดตันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับทําให้นาฬิกานั้นตั้งเวลาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็การขึ้นลานไม่เสถียรน,นะครับเราเลยต้องทําการล้างเครื่องทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นแป้นทับจักรหรือว่าส่วนที่เป็นอะไรชุดจักรต่างๆนะครับรวมถึงกลไกขึ้นลานนะครับมาดูขั้นตอนของการซวิตนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับเรือนนี้ซวิตโดยอาจารย์ปังนะครับ เมื่อนาฬิกานะครับเซอร์ว,วิสเสร็จแล้วนะครับก็ได้ทําการเทสทดสอบเวลาอีกครั้งนะครับตอนนี้กําลังเพิ่มขึ้นมาถึง260กว่ากว่านะครับประมาณ264นะครับบีตเออร์เร์นะครับจะอยู่ที่0.1นะครับส่วนบวกลบนาฬิกาที่เดินเร็วช้านะครับก็จะอยู่ที่ไม่เกินบวกลบ0.5นะครับก็ผ่าน ขั้นตอนมาตรฐานการจูนนาฬิกานะครับก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาวินเทจนะครับทาให้ช่างต้องทดสอบเวลาในการใช้จริงอยู่ที่2วันนะครับแล้วก็ทดสอบทุกหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหลังหรือว่าซ5องศาในการใส่นาฬิกาจริงนะครับเพราะว่านการจริงๆนั้นลูกค้าจะต้องใช้แบบหมุน 360องศานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเทสเฉลี่ยค่าการเดินทุกรอบของวง360องศาในการใส่นะครับแล้วก็มีการรับประกันการเซอร์วิสอยู่ที่1ปีนะครับนาฬิกานั้นควรจะเซอร์วิสทุกๆ3-5าถึงหปี1ครั้งนะครับสำหรับนาฬิกาออโตเมติกนะครับส่วนนาฬิการะบบคอร์สนะครับควรจะเซอร์วิสทุกๆ2ปีในการเปลี่ยนฐานนะครับแล้วก็ควรล้างเครื่องทุกๆ4ีปีครั้งนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เซอร์วิสควรจะเปลี่ยน ิวยางทุกครั้งนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำนะครับเพราะว่าการเปิดนาฬิกาแต่ละครั้งนะครับอาจจะทำให้สิวยางเสื่อมสภาพได้นะครับแล้วถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง m o d i f y Watch c o m p a n y Limited สามารถส่งงานมาทำได้ที่ f a c e b o o k Fanpage Modify Watch c o m ม a นีลิมิ t e d แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modifywatch.com นะครับเราจะมีคลิปสวิตดีๆนี้ลงทุกวันนะครับพร้อมกับเล่าบริษัทนาฬการที่สวิตให้ทุกท่านฟังนะครับฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง facebook, youtube, instagram แล้วก็ tiktok นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ